สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านมาค่ะ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอสมอสนะคะ
โรยแล้วบอกนะ โรยอย่างนี้แล้วบอก
สวจะพากันมาใส่ปุ๋ยนะคะ ดอกไม้คอสมอสนะคะไป
ใช้ประมาณกี่ถุงดาด้า
ใส่เลยใส่ให้หมดเลย
ใช้ให้หมดเลย มันไม่เยอะเกินไปใช่ไหม
ไม่เยอะหรอก
วันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ใส่ปีนี้ มันจะงามปีหน้า
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย FC
รู้ไหมเสือ ใส่ปีนี้มันจะงามปีหน้า
ใส่ปีนี้งานปีหน้าเหรอ
ใส่ปีนี้งามปีหน้า
ไม่งานปีนี้เลยบอก
อ้าวไม่งามปีนี้
โรยเลยครับท่านผู้ชม
จะแห้งจะเปียกก็โรยเลยครับท่านผู้ชม
จัดการจัดการ
สำคัญนะ
ไม่เป็นไร เมื่อเช้าก็กินผักขี้วัวจากที่เข้าข้างขี้วัวไปเยอะแล้วอันนี้ก็ สัมผัสอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไร
ไป
ว่าไง ร่วงแล้ว
ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเสร็จแล้ว มันไม่ได้เยอะ
เขามีถุงมือกันหมดยกเว้นเราไม่เป็นไร
บอกมันไม่ได้เยอะ
เอาเลยกำขี้ดีกว่ากำตดนะยังไง
พี่ก็ต้องปล่อยไม่ต้องปล่อย
นี่ค่ะกำขี้ดีกว่ากำตดเลยทีนะ วันนี้สวพากันเล่นขี้นะ
พี่ ดาด้าคิดได้ยังไงเนี่ย
เราบอเล่นขี้แล้วจะไปลง
ดาด้าบอกว่ากำพี่ดีกว่ากำตดคุณผู้ชม
เห็นไหมสวพากันเล่นขี้นะวันนี้นะ
โอ้ไอโกโก้ไม่เท่าไหร่นะไอเจอช็อกโกแลตเข้าไปนี่สิ
นั่นแหละนี่ค่ะ
ช็อกโกแลตลาวาเลย เยิ้มเลยก็มีเอาทำอย่างนั้นเลยเหรอ อ่ะลองดูนะ ลองดูวิธีของสุวิมลนะฮะ
แบบพูดเลย
แล้วก็ค่อยๆจับกันไว้ด้วย อ๋อ นี่ เราก็ทำอย่างนี้เลยนี่ เทลงไปแล้วก็
มันใช้พลังเยอะมากเลยนะ
ค่อยๆระวังมันเลย
ทับไปหมดเลยตรงนี้ค่อยๆเคลียร์ เอาที่มาเคลียร์ เอาไปนะ ลงต่อ
อ๋อ มันใช้พลังค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม ตรงนี้นะฮะ
ตัวบอกที่ไม่ได้ทำเลยตัว
มาพอแล้วถึงเวลาเถอะ
ทางนี้น่าจะพอแล้วแหละมาทางนี้หน่อย
เราแค่ต้องเลิกอะไรกัน แล้วคุณกับแม่ไรถึง
แต่ตรงที่มันงอกเขาเยอะมันก็เยอะเยอะเนาะแต่ตรงที่มันไม่งอกมันก็กระน้องกระแรงกระน้องกระแรง
มันแห้งเกินไปมันก็ไม่งอก มันจะมุดหนี
ออกเสียงด้วยนะคนไปดูเยอะ
โอ้ โหมาเล่นขี้กับน้องเลย
ยิ่งเสียงดังยิ่งยอดวิวดีนะเนี่ย
นี่แบบนี้รวมข้ามทำไมมันไม่งาม แล้วมันอีกไม่พอเลยนะ
โอ้ยมันจะมีอะไรก็เดี๋ยว ไม่ไว้ใจกันจะได้ ไปเกี่ยวหม้อเกี่ยวควายเขาไปยังกิน
ทีนี้เราจะรดน้ำตอนไหนทีนี้
ตอนเย็น
ตอนเย็น
แล้ว คุณจะเอาทางผม
อ้าวทำไมล่ะผมสุดา
โอ้ยเราเดินเจอเปียกเลยใช่ไหม
มันเป็นแต่ช็อกโกแลตลาวา อ้าวเกิดอะไรขึ้นทางนู้น
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่นะ นี่ลาวา
ว้า มาเวลาพดน้ำมันจะยัง
อ๋อใช่ใช่
เปื่อยหากันไง
ไปตรงไหนต่อไปตรงไหนต่อ
ใช่ใช่ ถูกแล้วถูกแล้ว
พัฒนาตรงนั้นโอเคไปกับเขาก่อน
ตอนนั้นน้ำก็ไหลหากันเอง
เวลารดน้ำมันก็ยังจะไปหากัน
เออมันจะไหลหากันอยู่
นั่นแหละ
ก็คงจะไปใช้เลยยา
อ้าวทำไมวัวมาอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมระวังมันปลิวนะคุณผู้ชม
ไปต่อนะคะ อืม
เดี๋ยวค่อยลองดูหนึ่งก่อนนะว่ามันเข้าอยู่
ดอกไม้สวยจังเลยย่าจะตัดบ่
แมน
ถ้าดอกมันเหรอ เป็นดอกดอกมันนะ
ไม่ตัดบ่
เป็นดอกดอกมันนะ
อืม
ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนเดี๋ยว
ไม่ได้
เออก็มันวิ่งมาก็มันจะมากินผักบุ้งนั่นแหละที่มันวิ่งมาน่ะ
กินทั้งดอกด้วย
มันกินหมดทั้งเครืออย่าว่าแต่ทั้งดอกเลย
อืม
ผักบุ้งมันอ่อนเดี๋ยวมันกินได้ทั้งลำ
อืม
มันแล้วแน่นะ
นะฮะ หลังจากที่เราได้โกดังเก็บน้ำประปาเสร็จสมบูรณ์นะฮะก็จะมา
มันมาเข้ากันนี่มันเข้า
เคลียร์พื้นที่แล้วนะ
เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนั้นพวก
อันยาวๆพี่พ่อนั่นน่ะก็จะทำอันนั้นเด้อทำบ้านประตูพ่อเด้อ
อ๋องั้นก็
อะไรนะ
อันยาวๆเอาไว้ก่อนอันยาวๆ
เอาไปประตู
บ้านประตูออฟฟิศโกดัง
โกดังอะนะ เออแยกเอาไว้
บ่ใช่คือว่าเห็ดกล่องไว้บอกห้องบอกให้ใจใช้ดีกว่า
เพราะว่าเพื่อนว่าเพื่อนสีนั่นเก็บแต่ขยะมันนะ
งั้นเอาเหล็กไว้เดี๋ยวเพิ่นก็ทำ
เก็บแต่ว่า
โอเคอย่างอื่นก่อนอาจจะต้องใช้
ใช่
แนวตั้งแนวขวางนะ
มันทำลงไป
แล้วค่อยจะ เห็นน้ำมันก๊าซที่ไรนึกถึงแม่ดาทุกทีเลย เห็นน้ำมันก๊าซที่ไรค่อยนึกถึงเจ้า
ว่าสัญจร
โอ้กูเกือบแล้ววันนั้นนะถ้าค่อยเบรกไม่ทันถ้าค่อยไม่เห็นนะ
ว่าสัญจรเท่าเอาไปแล้วเนาะ
กูจะเป็นคนที่สอง
พอเราได้พัฒนาพื้นที่
ว่าสัญจร
นะปูเพราะนั้นที่ปูจะไปก่อไฟให้วัวนะ ปูจะเอาน้ำมันไปเท นี่ค่อยเห็นค่อยก็เลยเบรกทัน
อันนี้เขาเลือกเศษเหล็กอะไรของเธอ ไม่ขาย
มาผมจะดามา ครับครับ สบายจับตัว
แล้วก็จะเอามาอีกมันหมดแล้วยังเหลือเยอะเลย
เอาใหม่ไหม ได้สวยแบบนี้เนาะ
นี่จะเก็บไว้บ่ ต้นนี้จะเก็บไว้บ่
ไม่เอาไม่เอาเอา
นี่นะ
เอา
บ่ออกรถ
มันเกะกะทางเดินมันจะทิ่มตาต่อ
เดี๋ยวมีเท่าเอ้า ตัดได้บ่
ผักเลย
ไม่ต้องใช้อันนี้
หมูมันอยู่ตรง อันนี้สแลมเขียว หมูมันอยู่ตรงอันนี้
ต้องเอาไปตัดเอามาปูนะเอามาปูนะมาเต็ด
จะเห็นส้นมันแล้ว ตกมาจากไหน เดี๋ยวจับส้นมันก่อน
มันจะเป็นมันพักเย็น
เอาไม่ได้จะเอาไหน
เดี๋ยวนะพัก
เอาทั่วไปตะโก้ยังซักซักทั่วไปตะโก้ทั่วไปตะโก้ เออ ทั่วไป
ตกทางไหนตกข้างล่างแล้วตกข้างเทิง
อืม
นี่บอก
เอา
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 เอา เอาขึ้นแล้วบอกโอเค
แล้วเอาฟือ
จะได้ตัวอย่างอันอย่าง
แล้วที่ดูตัวอย่างเนาะ
อยู่ข้างหลังเราไปเก็บไหน
เอาไว้ข้างหลังเหรอ
ต้องถามด้วยว่าจะเอาไปเก็บไหนถ้าใส่รถเข็นไปยังไม่มีจุดหมายปลายทางก็ไว้นี่แหละ
เอาเนี่ยแหละดิ
เอาไว้นี่กันนะ
เปิดไฟก็ไม่มีที่ไว้ เปิดไฟก็ยังงงอยู่จะไปไว้ไหน
วางไว้ในอีก
อุปกรณ์เขาไว้นี่ โอเค
ไปวันนี้เราไปพุ่นบ่เนาะ
ไปไหน
เอาไปใช้
ไปพูดน่ะ
เนี่ย จุดนั้นไปมองนู่นปู่ยศสุวรรณภา เอาให้แบบหนึ่งคลิปไปเลยรวมมิตร
ก็คลิปนี้ก็2 ชั่วโมงอ่ะ
ทีนี้ขึ้นไม่ได้ทางไหน
นี่ไง มันออกแรงเยอะเกินไหนย่าขอลองดูสิ
ต้องใช้แรงเยอะๆเด้อ
มันเป็นยากอะไรเนี่ยทำแบบนี้ ยากกว่าเดิม
ตื่นนะ ขออนุญาตที่เอ็ดงานให้มันสวยให้มันงามปู่เลย
อ่ะตัดตรงนี้ให้หนูดีกว่า
หักเอาหักเอา
ตัดตรงนี้ให้หนูดีกว่า
นี่
หักเอาหักเอา
เห็นไหมนะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่
นี่ตัดนี่นี่นี่ที่ฉีกออกเออ
นี่เหรอ โอ้ยก็ไปชี้ให้เห็นจะๆเนาะ
นี่ทำไม่ได้มาหมดหนึ่ง
ผมดูนะ
เอาอย่างนี้เลย
ถือไว้ถือไว้เออ
เออ หักหักเนี่ยเหลือหักได้อยู่
เออ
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 เห็นไหมนี่นี่เสือนี่ตัด
โอ้นี่แห้งแล้วนี่แห้งแล้ว
นี่
ว้า
เออ
โอ้โห
รังแตนเหรอ
นู่นไง
ตรงไหน
ลูกกิ่งไม้แห้งเห็นป่ะ
เอาให้คุกขึ้นมาเลย
ตรงกิ่งไม้แห้ง
เออ โอ้โห ดีนะเราตาดีย่านุ่น คุณกิ่งไม้แห้งนะสีขาวๆนู่น
เรายังไม่เห็น
นู่นนู่นนู่นไงเห็นไหมนะขาวๆนู่นแล้วกิ่งไม้แห้งนะ
ตรงกิ่งไม้น่ะ
มันมามันเอามาแล้วมันบินมาหาเฮาเลย
นั่นน่ะ
ส่งของให้กันแน่
โอเคโอเค
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วรังแตน
เห็นแล้ว โอ้โห
เออคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ถึงก็วิ่งหนีรังแตน
สวัสดีค่ะ วิ่งหนีเกือบไม่ทันเลยท่านผู้ชมดู
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ